เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งทำให้ผลผลิตของเราเสียหายในวันนี้เราจะมานำเสนอสูตรที่เป็นอินทรีย์เราทำขึ้นมาเองและสามารถที่จะใช้งานได้ผลจริงสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราตำพริกก่อนนะครับพริกที่เราใช้ก็จะใช้เป็นพริกแห้งครึ่งกิโลหลังจากที่เราตำพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาเทใส่ในภาชนะหมักไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็จะทุบข่าแก่นะครับทุบให้แตกหลังจากที่เราทุบเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักจากนั้นเราก็จะใส่ปูนขาวลงไปนะครับจะใช้2ขีดจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป1ลิตรใช้ไม้คนนะครับแล้วก็พยายามกดข่าแก่ลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาหมักไว้เป็นเวลา1สัปดาห์ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยหลังจากที่เราหมักเป็นเวลาครบกำหนดแล้วจะมีน้ำที่เป็นสีใสตัวปูนขาวเนี่ยเขาจะตกตะกอนการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำเอาน้ำหมักไปละลายกับน้ำเปล่าเราจะใช้50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้โดนทุกส่วนนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆที่ประสบปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเข้าไปทำลายสำหรับน้ำหมักสูตรนี้เราอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ของวัตถุดิบนะครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ผลดีสูตรน้ำหมักสูตรนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอสูตรน็อคเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็นแมลงศัตรูพืชที่พบค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับทำให้ผลผลิตของเราเสียหายในวันนี้เราจะมานำเสนอสูตรที่เป็นอินทรีย์เราทำขึ้นมาเองและสามารถที่จะใช้งานได้ผลจริง สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับจะมีพริกแห้งครึ่งกิโลแล้วก็จะมีข่าแก่ตัวนี้เราจะใช้2ขีด ปูนขาว2ขีดแล้วก็น้ำ1ลิตรต่อจากนั้นก็จะมีภาชนะหมักแล้วก็ครกเอาไว้ตำพริกสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราตำพริกก่อนนะครับพริกที่เราใช้ก็จะใช้เป็นพริกแห้งครึ่งกิโลเป็นพริกสายพันธุ์ไหนก็ได้ยิ่งเผ็ดยิ่งดีคุณสมบัติของพริกนะครับจะมีความเผ็ดร้อนจะเป็นอันตรายต่อระบบผิวหนังของพวกเพลี้ยชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยแป้งก็ตามหลังจากที่เราตำพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาเทใส่ในภาชนะหมักไว้ก่อนตัวพริกไม่จำเป็นต้องตำให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทุบข่าแก่นะครับทุบให้แตกตัวข่าแก่ก็จะมีความเผ็ดร้อนมีน้ำมันหอมระเหยที่พวกเพลี้ยไม่ค่อยชอบ หลังจากที่เราทุบเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักจากนั้นเราก็จะใส่ปูนขาวลงไปนะครับจะใช้2ขีดตัวนี้จะไปเสริมประสิทธิภาพของสารที่มีอยู่ในพริกกับข่านะครับจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป1ลิตรใช้ไม้คนนะครับแล้วก็พยายามกดข่าแก่ลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหมักไว้เป็นเวลา1สัปดาห์ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่เราหมักเป็นเวลาครบกำหนดแล้วซึ่งตัวนี้จะมีน้ำที่เป็นสีใสกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของข่าแก่แล้วก็พริกตัวปูนขาวเนี่ยเขาจะตกตะกอนนะครับสำหรับรูปแบบการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำเอาน้ำหมักไปละลายกับน้ำเปล่าเราจะใช้50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้โดนทุกส่วนนะครับช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ใช้งานได้ทุกสัปดาห์ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆที่ประสบปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเข้าไปทำลายรวมไปถึงพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นชนิดต่างๆเราสามารถใช้ได้หมดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตด้วยข้อควรระวังในการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสารอินทรีย์ก็จริงแต่จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นตาผิวหนังพยายามอย่าให้โดนนะครับตัวนี้จะเกิดอาการแสบอาการคันแล้วก็ระคายเคืองครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้เราอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ของวัตถุดิบนะครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ผลดีเป็นการช่วยในเรื่องของการลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปได้เป็นอย่างมากแล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เราลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อีกทางหนึ่งและยังมีวิธีการทำที่ง่ายวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆสูตรน้ำหมักสูตรนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ